ขี่ม้าได้หลายบาทนี่ อืม สลับแล้วพี่น้อง ไปไปเบิ่งเต่าไปดิ บ้าเต่า เต่า เต่า อืม
เตา
เมื่อยแล้ว เขามากินอะไรเย็นๆ อืม เปิด <laughs> อืมอืมเมื่อยบ่โอ้กินบัดแก้วเลยนะ มักเถอะแนวเย็นๆ
เลือกไปไม่เห็น
อืมอืม
ก็เรานั่นบ่ เออ
ฮอน โอ้เจ็บอะไร
เอาใหม่จับให้ใหม่เร็วๆกำลังงวงกำลังหาเลยนะ
เออกลัว เอาน่ากลัว
เออ
กลัวทำไม ฮะ
เอาเอาเอา
อืม
ไม่จับเลยเนาะ
นี่ มานามาดูช้างตัวโต ช้างตัวใหญ่มากเลย ช้าง นั่นน่ะ นั่นน่ะหุย หุย หุยย่าน อ่า อ่าเธอ อย่าเข้าไปใกล้นะ อืม อืม ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องปะ บักใหญ่บัก ช้างคู่บ้านคู่เมือง มานาย่าน เอาว่าขี้เดียดสิหากวันนี้เห็นเขากิน อืมขี้เดียด เพิ่นสิหากไหมเพิ่นเห็นเขากินนั่นนี่เพิ่นสิอ้วก โอ้ยเนาะ จะแม่นคือค่ะ
อย่าไปเคี้ยวกับมันสิลูก
อืม
เอาเลยเอาให้นางกินไปหมดนั่นแหละ
มานาอย่าเข้าไปใกล้นะลูก <laughs> พันยา
เออ
อืม
เออเอาเข้าไปแล้ว คุณเด้คุณเด้ ช้าง
ช้าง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 
กินแล้ว
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า งามแท้ๆเนาะ
อ่า
เขาไม่ดุนะเนี่ยดีนะเนี่ยเขาไม่ดุนะ
โอ้ย ค่อยๆเคี้ยวนะ โอ้ย ม้วนเข้าไปแล้ว
โอ้เสียงเคี้ยว เห็นไหมเสียงเคี้ยว หวานด้วยเรียบร้อย
อืม
อุ้ยมันมา อุ้ย
อืม
มาเยอะก็เป็นฝุ่นเลย
ย่านอันนี้ก็ไม่แต่ย่าน
ไม่ยาน
อืม
จับมันเลย กลัวนะ
มันเหมือนเอาดาวอันนี้เอาเอาเอาหัวเข้ามาเอามาได้แล้ว
เอาลงมามา
มาดีๆ จับดี
พามาเที่ยวช่างฟาร์มทอง เออย่ามใดอันเสือกับอันนั้นเพนสิมา จนนี้เขาเริ่มขยายพี่น้อง โอ้อันนี้สงสัยเขาเห็ดกรงเสือเด้นี่ เออ มีบ่มีเสือแม่นบ่ เขายังคันเราเอามาเนาะ นกแก้วไปดูนกแก้วลูก เดี๋ยวเรา
ๆนกแก้ว เออ นกแก้ว
นกแก้วสีเหลือง นกแก้วสีเหลือง ไปดูไหน
กวางกวาง
อันนี้กวาง
กวาง
แม่นยัง
กวาง
แม่นยังเนี่ย ฮะ
นี่ ว้าโถ เป็นตาหักเนาะหน้าตาเขาน่ารักมาก อืม หน้าตาน่ารัก มานะมานะ อืมเห็นไหม ย่านให้ยังลูกมันอยู่ในกรง อืม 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 มุกดาหารเฮาเนี่ยมันก็ห้วย
เหมือนแมวเลยแมวที่ขยายใหญ่ได้
น่ารักมาก เออพี่น้อง อืม
ถ้าตื่นเสียงแมวตัวผู้ห้องเนี่ย
อืม
ห้องเนี่ย
อ้าเถอะหงายท้องแปงแง่งบัดนี้ พี่น้องเพิ่นคือสิฮ้อนแหง ป้าต้นนอนหงายท้องแปงแง่ง คักเนาะ อือฮึ ข้างหน้าเพิ่นรับได้พี่น้องเลยเพิ่นรับ อืม โอ้ยเจ้าพี่น้องเลย เป็นน่ะ
เรื่องนี้
โอ้โหอันนี้นี่นี่ไงนี่ไง มานะ
โต
สิงโต
หันแต่กดมาทางนี้
โอ้โห
ให้ได้
โอ้ยมวยกลัว ว้าพี่น้องเสียง เป็นตาย่าน อ๋อเสียงพี่น้องโอ้ย ขอย่านขอย่าน ขอย่านเด้อ มันบุปีนออกได้อีบ่
ไปหาหนีบน้ำไปทาง
คนฮ้อน อืม ไปเดินไป อย่าเข้าไปได้ มามามา นี่พี่น้องเจ้าป่าตัวใหญ่มาก
ไทเกอร์นี่ก็คือเสือกับสิงโตผสมกัน
อ๋อ ผสมกันเลย
เพราะว่าถ้าเป็นสิงโตแท้ๆมันจะขนตรงคอมันจะยาว
อ๋อ อ๋อ
ป้อนอาหารน้องได้นะคะ
มาน่า อ๋อตัวใหญ่อะไรเนาะตัวจริง อ๋อตัว
โซนตัวเล็กจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ตัวใหญ่มากอันนี้ตัวผู้ตัวเมียค่ะนี่
อันนี้เป็นตัวผู้
อ๋อตัว พี่น้องเอ้ย อือฮ้อนนะนะ
มันนุ่มตัวค่ะ
หูได้นี่เนาะ กลัวไหมมานะ กลัวหรือเปล่า ฮะ กลัวหรือเปล่า ถ้าดื้อนะมันจะงับคอเอาอืม เห็นไหมนะ เจ้าป่า ไปเบิ่งตัวหน่อยปะ
ตาย
อะไรอ่ะ
จะตาย
กระต่ายเออเก่ง ไปไปอีก ไปไปลงข้างหน้า ข้างหน้าไม่ยังอันนี้ไม่มี ไม่มี ไป สิพามาหน้าไปหาเลาะเบิ่งสิงโต นี่เด้นี่เด้ นี่เด้มันเห็ดหน้าเพราะว่าออกมาอยู่นี่เด้ นี่เด้มันออกมาในหู อืม มาหน้าเห็นไหมนะ
ลิง
เออลิงนี่ นี่เด้ซื้อมันนี่ ลิงพี่สังอันนี้ฮะ ลิงมาโม โมหยังบุฮูจักอ่านบ่เป็นไป นกแก้ว ไม่มีอะไรเนี่ยตาบ่เห็นเลยตาน่ะนี่แนมเบิ่งแน่ พุ่น โน่นโน่นโน่น แงนเบิ่งแงนเบิ่งตานั่น แงนเบิ่งนี่ เห็นมั้ยน่ะ นก
นก
นกแก้ว สีแดง นี่ก็มี มีทุกตัวเลยไป ลูกลิง ลูกลิง เพิ่นนะหยอกกันพี่น้องเพิ่นนะ เอ้ย นะ ไปดูนกแก้วอ่ะนะนกแก้วสีฟ้าป่ะนะ อืม อืมพี่น้อง โอ้โหพาน้องมานาเที่ยวสวนสัตว์ กว้างใหญ่อลังการพี่น้องป้าตัวปีนี้เขาขยายกิจการโหลูกเลย อืมเออคอยลืมว่าฟังเขาเจอนักร้องตายอรไทยเพิ่นอยู่ในนั่นแหละในห้านกาแฟอยู่เดียวนี้ ตายอรไทย ยังไงลูกเป็นไง ตัวจริงผู้ดีผู้ดีต่อพี่น้อง ตายอรไทยนะขาวจุนพูนอยู่ อืม เอานะ ส่วนเฮ้ยพากันนอน สงสัยเพิ่นมางานแข่งเรือมาร้องเพลงงานแข่งเรือเนาะพี่น้อง พาคนเห็นจุเพิ่นพากันมารถตู้หนึ่งทีมงานเพิ่นนั่นแหละ เป็ดมานะมาดูเป็ดนี่เป็ดว่ายน้ำ ขยายคักกะลี
เป็ด
เป็ดเป็ดเป็ด อ่า ไป ฮ้อนแดดแล้วปะปะปะ คุ้มคุ้มพี่น้องเขามาเที่ยวนี่คุ้มมีสัตว์หลายหลากให้เฮาเบิ่ง อ่า คุ้มอยู่บ่ได้เสียเงินได้เสียแต่ค่าจอดรถสี่สิบบาท อ่า ให้เบิ่งเสื้อก่อนแม่ก็ยังอยากเบิ่งลูก แม่อ่อนซ่อน อ๋อทีนี้
เด้เอาไปเด้เอาไปมัน